สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่วัดบ้านหนองหินนะคะ มีพิธีกรรมนะคะ จัดพิธีกรรมงานบุญกุ้มข้าวใหญ่นะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะของเป็นประจำทุกปีนะคะ ชาวบ้านนะคะก็จะจัดพิธีนี้ขึ้นมานะคะ โดยการนำข้าวหรือว่านำปัจจัยต่างๆ อย่างเช่นเป็นเงินนะคะ เป็นอาหารการกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นำมาถวายที่วัดนะคะ แล้วก็รวบรวมปัจจัยตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นทุนนะคะสร้างศาลาหรือว่าสร้างกุฏิต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นทุนสำหรับซ่อมแซมนะคะ ศาลาต่างๆในวัดนะคะ ค่ะ ก็เป็นพิธีกรรมที่ทำกันสืบมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ มีชาวบ้านนะคะนำข้าวนะคะมาถวายนะคะเยอะแยะเลย รวมถึงปัจจัยอื่นๆนะคะ ส่วน PaanRung Channel ก็ถวายไป 500 บาทนะคะ รวมถึงคุณยายนะคะ ก็นำข้าวไปร่วมถวายเช่นกันนะคะ บรรยากาศที่วัดนะคะ อบอุ่นมากๆนะคะ หลังจากที่ทางพระนะคะได้สวดมนต์นะคะตอนเช้าแล้วนะคะ ก็ฉันข้าวเสร็จแล้วนะคะ ชาวบ้านก็รับประทานอาหารหลังจากนั้นนะคะ ค่ะ ก็มีกิจกรรมอื่นๆต่อเนื่องกันอีกนะคะ แต่ว่าเราก็อยู่ในเวลาพอสมควรนะคะ ค่ะ ขอเชิญชมบรรยากาศบางส่วนนะคะ ค่ะ ขออนุโมทนาสาธุนะคะ ขอส่งบุญกุศลที่ได้ร่วมทำในวันนี้นะคะ ไปให้เพื่อนๆทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ รวมถึงผู้ที่ไม่รับชมก็แล้วแต่ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
คณะสงฆ์นั่ง
เพิ่นเฮ็ดงานอีหยังก่อน
นะคะ
สู่ขวัญข้าว ไปถ่ายเอาเด้อล่ะ ไปถ่ายเอาเด้อ
สู่ขวัญ สู่ขวัญข้าวจ้ะ
การให้เกียรติมื้อนี้ เจ้าอาวาส
คุณได้เลย
โอเค เอาบอกจักหน่อยเนี่ย อันประเพณีนี่
ประเพณีบุญอีสานบ้านเฮาค่ะ บุญเดือน 3 เดือน 4 12 คอง 14 อันนี้
ของพระเยซู
คือบุญของพราหมณ์ เป็น
ผู้เก้าอี้มีอยู่ไปยกมานะคะ
กันเฮ็ดบุญ เพื่อเอาทุนสร้าง
เจ้าอาวาสเพิ่นก็ได้ให้ข้อคิดโดยสรุป ฟังแล้วก็คือเพิ่นเว้าความเป็นมาของศาสนาเฮานี่แหละว่าสิอยู่ได้ พระพุทธเจ้าก็อยู่ได้ก็ย้อนฉันข้าวฉันอาหาร
อันนี้บรรยากาศเพิ่นกิน
ก็บ่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้นะคะ ในที่สุดเพิ่นก็เลยฉัน พอฉันแล้วจั่งสำเร็จนะคะ จั่งสำเร็จ จึงนำมาสู่
เป็นตาแซ่บเนาะ
ข้าวน้ำข้าวปลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณ
ถ่ายรูปเลยเด้อ
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อ
เป็นตาแซ่บ
สุขภาพ ต่อร่างกาย ต่อการปฏิบัติธรรมนะคะ คณะสงฆ์ที่ท่านเข้าร่วมปฏิบัติธรรม เพิ่นก็ต้องฉันคือกันนะพี่น้องนะ พี่น้องบ้านหนองหินเฮามีบุญหลายหลาย อยู่ดีๆก็มีพระมาร่วมกิจกรรม มาร่วมพิธีกรรมหลายหลาย จั่งก็ภูมิใจแทนพี่น้องบ้านหนองหิน ธรรม แล้วเหมารถไปทางอื่นพุ้นเด้ เหมารถไปทำบุญจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ อันนี้เพิ่นมาให้เฮาทำบุญเลย มาถึงเดิ่นบ้านเฮาแล้วนะคะ บุญมาฮอดบ้านเฮาแล้ว เฮาสิคว้าเอาบ่ เฮาสิโอบเอาไว้บ่ จังซี่นะ มื้อนี้ก็เชิญชวนมื้ออื่นต่อเนื่องนะพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้า อย่าลืมมาใส่บาตรข้าวเหนียว เพิ่นก็สิบิณฑบาตล้อมบริเวณเต็นท์ล่ะ ฟังเสียงหลวงตาเพิ่น เพิ่นว่าบริเวณเต็นท์ ฉะนั้นเฮาก็ถือกองข้าวมานะคะ ถือกองข้าวมา มีปัจจัยก็เอามา บ่มีก็เป็นหยัง มาย่อมือซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา พ่อใหญ่เลี้ยงเจ้าบอกต่อไปเลย เอา ค่ะ ตอนนี้กำลังรอพระมหาแสงกา ธรรมกาโมค่ะ
เอาพี่น้องกำลังจะรอเข้าสู่พิธีพราหมณ์ พิธีสงฆ์นะครับ พ่อใหญ่สุพรรณ สมภักดีได้แจ้งยอดของข้าวเปลือกให้พี่น้องได้รับทราบแล้ว บัดนี้ผมสิขอแจ้งยอดเงินที่พี่น้องมาร่วมทำบุญแล้ว ก็มีจตุปัจจัย ใส่ไส้มหาลาภแน่ ใส่กองข้าวมหาเศรษฐีแน่ ใส่ของมหาโชค ได้เงินทั้งหมดพี่น้องครับ ได้เงินทั้งหมดพี่น้องสิฮู้ว่าได้เงินหน่อยหลายปานใด ผมสิแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเด้อ
ทำวิดีโอ
ยอดเงินดังกล่าว มหาโชค มหาลาภ ที่พี่น้องนะครับ ให้ข้าวเปลือกแล้วบ่พอ มีจตุปัจจัยมานำ รวมเป็นเงิน 38,563 บาท สาธุ บัดนี้พราหมณ์ บาตรพราหมณ์ที่พี่น้องลงขันบาตรพราหมณ์ พราหมณ์มาสั่งผมว่า พราหมณ์สิบ่เอาเงิน พราหมณ์สิยกเอาใส่เป็นทุนทรัพย์ในการสร้างพระอุโบสถ ของพระพราหมณ์มีอยู่ที่ 1,084 บาท รวมแล้วเป็น 39,641 บาท สาธุ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้สี่เนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้สี่เนาะ เหลืออีกประมาณ 400 กว่าบาท สิถึง 40,000 เลยครับ เอาต่อไปในโอกาสนะครับ ต่อไป ได้อยู่เนาะ
ใช่ล่ะ
สวย สวย
เออ
ฮัลโหล เอาไปครับ ทางเราไปครับ เอา บูชาดอกไม้พร้อมกันเลยนะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ
ทาน้ำตา
อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
1,500 จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้จักบาทนะ เสียใจแล้ว เขียนชื่อจักบาทนะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ
สวัสดีค่ะ
พุทธัง
ใส่น้อง
อ๋อ ไอ้ลูกยายเม้งจ้า ธันวรัตน์จ้า
500 ที่น้องหัน
จ้า
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ขอเชิญไปเป็นธรรมโกครับ
คืออย่างนั้นนี่ครับ ผมก็ดี ขึ้นรถบูชาครู พอขึ้นรถบูชาครูจบ ก็จะให้พานนี้ไปต่อเด้อ
ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอบคุณค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ถ่ายวิดีโอ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุ ภนโต เย เทวา ดูราสักขะ สัปปุริสะทั้งหลาย อันยังอยู่ทุกหมู่ไม้ไผ่พนอม ทุกหัวห้องและฮาวป่า ทุกประเทศและฮาวเขา ทุกแถวเขาและส่วนถ้ำ ทุกท่าน้ำและวังกา ทุกสาขาและป่าไม้ ทั้งในใต้ทั้งอยู่ในเมืองกลางและบ้านช่อง ทั้งอยู่ในเขตกองคูหา อยู่ในวัดในวา บำรุงโลก อยู่ในโบสถ์และวิหาร
เป็นตาแซ่บเนาะยาย เออ จ้า เราถ่ายวิดีโอนะ โอ้ย แต่เข้าหลังไอ้สันเนาะ พระสันเนี่ย โอ้ย หลายอย่างคัก งามงามงาม ค่ะ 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 เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน กินไปเลยค่ะ กินไปเลย เวลาแกงหน่อไม้ เอ้ย แกงหน่อไม้ส้มบ่ จ้า โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มีเพี้ยนด้วยมั้ยเนี่ย หมดเพี้ยนน่ะ
เอาเลย เอาเลย ของหวาน จ้า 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 เอาเลยจ้า ถ่ายรูปหน่อยได้จ้า เป็นตาแซ่บ